บุ๊คณิชารีย์ สาวถูกกล่าวหายืมเงินเอพศินตอกกลับหน้าหงาย ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่เบาเลยทีเดียว หลังจากนักแสดงหนุ่มเอพศินได้ออกมาไลฟ์สดเล่านิทานถึงสาวคนหนึ่งที่ยืมเงินจำนวน หกหมื่นห้าพัน บาท เพื่อซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม และต่อมาทางด้านเอก็ได้ออกมาโพสต์ว่าได้เงินคืนหมดแล้ว หลายคนก็โยงไปว่าสาวคนดังกล่าวน่าจะหมายถึงบุ๊คณิชารีย์ และสุดทางด้านบุ๊คก็ได้ออกมาชี้แจงว่า ขออธิบายในพื้นที่ของบุ๊คนะคะ เพราะเรื่องราวยังมีคนพูดถึงอยู่ และมันค่อนข้างกระทบต่อความรู้สึกของบุ๊ค จึงอยากออกมาชี้แจง บุ๊คไม่เคยเอ่ยปากขอหรือยืมเงินมา ไม่ได้มีการบอกว่าวงเงินไม่พอ หรือให้โอนให้ก่อนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งรายละเอียดมันเป็นเรื่องส่วนตัว และจากที่มาพูดถึงเรื่องเงิน หกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินจริงที่เคยได้รับมาในวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทันทีที่บุ๊คได้ทราบเรื่องเงินจำนวน หกหมื่นห้าพัน บาท ที่ได้มีการพูดถึง บุ๊คได้ทำการโอนคืนให้ทันที หลังจากทราบเรื่องในเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที นับจากวันที่ทราบเรื่องเลย เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย และมีการพิมพ์ชี้แจงไปในช่องทางส่วนตัวเรียบร้อย บุ๊คมาขอชี้แจงในที่นี้ และหลังจากนี้ถ้ามีการพูดถึงกล่าวอ้าง ให้บุ๊คเกิดความเสียหาย หรือเสื่อมเสียชื่ออีก บุ๊คจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ